สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับปลากัด ธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 5 สายพันธุ์นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ 1 ก็คือปลากัดป่าภาคกลางแก้มแดงนะครับ 2 ปลากัดป่าตะวันออกนะครับ 3 ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ 4 ปลากัดป่าใต้นะครับ แล้วก็ 5 นะครับคือปลากัดป่าอีสาน ซึ่งปลากัดป่าอีสานเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 สายพันธุ์นะครับ คือ อีสาน หน้างูนะครับ แล้วก็ มีอีก 1 สายพันธุ์ก็คือเป็นปลากัดป่ากีต้าหางลายนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาทำความรู้จักกับปลากัดป่าอีสานกันก่อนนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ ปลากัดป่าอีสาน หรือปลากัดสีเขียว ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือเบต้าซัมรังดีนา เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็ก อยู่ในวง มาโครโพดัสซินี ซึ่งอยู่ในวงปลากัด ปลากระดี ออสโพรนไมดี มีรูปร่างและพฤติกรรม คล้ายกับปลากัดภาคกลาง แต่มีรูปร่างที่เพรียวยาวกว่า เกล็ดมีสีเขียวมากกว่า ทั้งที่ข้างแก้มและลำตัว ในบางตัว อาจมีเหลือบสีฟ้า ครีบมีสีเขียวหรือฟ้าและมี ลายปะสีดำ พบในแหล่งน้ำตื้นที่นิ่งและไหลเอื่อยๆ ในพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย และประเทศลาว ขนาดโตเต็มที่ประมาณ 5-6 เซนติเมตร ลักษณะเด่นของปลากัดป่าอีสานนะครับ จะมีเกล็ดที่ใบหน้าเป็นแผ่นๆ ลักษณะคล้ายใบหน้าของงู จึงเป็นที่มาของคำว่าปลากัดป่าอีสานหน้างูนะครับ ลักษณะนิสัยของปลากัดป่าอีสานนะครับ เป็นปลากัดที่ค่อนข้างดุ กัดโหดนะครับ แต่เมื่ออยู่ต่างถิ่นมักจะมีความขี้กลัวค่อนข้างมากนะครับ
ขนาดของลำตัวจะใหญ่เป็นอันดับต้นๆของปลากัดป่านะครับ
ในสายพันธุ์ของปลากัดป่าอีสาน จะแยกออกเป็น2สายคือ 1. อีสานหน้างูธรรมดา และ 2. อีสานหางลายหรือว่าปลากัดป่ากีต้าหางลายนั่นเองนะครับ ปลากัดป่าสีเขียวที่พบ ที่บึงโขงหลงนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดกว้างใหญ่นะครับในจังหวัดบึงกาฬ พบมีลักษณะเด่นเฉพาะตัวคือ การคลีบหางจะมีการแตกตัว บางตัวอาจแตกได้มากกว่าถึง4ก้าน และในคลีบหางจะมีลายขึ้นเป็นเส้นเต็มช่องระหว่างก้านหาง เริ่มตั้งแต่โคนหางกระจายออกไปจนสุดปลายหาง มองดูคล้ายกับลักษณะของใยแมงมุม ปลาที่มีลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าปลากัดป่ากีต้าหางลาย หรือปลากัดป่าหางลายนะครับ เนื่องจากเมื่อแผ่ครีบ พองเหงือกเมื่อเจอปลากัดตัวอื่นนะครับ ครีบท้องหรือครีบอกข้างใดข้างหนึ่ง มักจะกระดิก คล้ายกับคนดีดกีตาร์นะครับ นอกจากนี้แล้วปลากัด เขียวในพื้นที่ต่างๆก็ยังมีสีสันและขนาดลำตัวตลอดจนลักษณะครีบแตกต่างกัน ออกไปด้วยนะครับ ลักษณะของหาง ปลากัดป่าอีสานนะครับก็จะมีลักษณะ มีทั้ง เป็นใบพัดนะครับ และก็ ลักษณะคล้ายกับใบโพก็มีนะครับผม ปัจจุบัน ปลากัดป่าอีสานนะครับ ก็ได้ค้นพบอีกหนึ่งที่นะครับ คือที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งปลาบุรีรัมย์เนี่ยตัว ของเขานะครับ แล้วก็ครีบเนี่ยจะมีลักษณะสีฟ้านะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นการ ผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อให้เกิดสีสันสวยงามนะครับ แต่เป็นของเขาเองตามธรรมชาตินะครับ ปลากัดป่าอีสานนะครับ ในปัจจุบันที่มีการนำมาจำหน่ายกันเนี่ยจะเป็นปลากัดป่าที่ ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์แล้วนะครับ ซึ่งมีเลือดค่อนข้างนิ่งนะครับ ลักษณะ เหมือนกับปลากัดป่าธรรมชาติมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถูกพัฒนาให้มีลักษณะของกระโดงนะครับ ครีบหลังเนี่ยที่มันยาวขึ้น ชายน้ำด้านล่างนะครับ ก็มีลักษณะยาวขึ้นนะครับ ปลายหางนะครับ หรือว่าหางเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็มีลักษณะใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของปลากัดป่าอีสานทรงเครื่องนะครับ นอกจากการพัฒนาลักษณะครีบ หางนะครับ ก็ยังพัฒนาสีสันด้วยนะครับ ก็มีปลากัดป่าอีสานสีน้ำเงิน ปลากัดป่าอีสานสีนาคนะครับจำพวกนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของปลากัดป่ากีต้าร์หางลายนะครับ ก็มีการพัฒนาเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องครีบ เรื่องหางนะครับ เรื่อง ชายน้ำนะครับ อันเนี้ยก็มีการพัฒนา เหมือนกับปลากัดป่าอีสานหน้างูนะครับ รวมทั้งสีสันของปลากัดป่ากีต้าร์หางลายเนี่ยก็มี พัฒนาไปเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีนาคนะครับเหมือนกับปลากัดป่าอีสานหน้างูทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ปลากัดป่าอีสานนะครับ เราก็คงได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะครับ ว่าปลากัดป่าอีสานเนี่ยมีถิ่นที่อยู่ยังไงนะครับ โอเค แล้ว มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม